มีอาการปวดเมื่อยข้อมือบ่อยๆนะคะ จากการเล่นคอมนานๆ หรือทำงานหนักๆนะคะ แนะนำหมอนนวดไฟฟ้า Romi รุ่นนี้นะคะเขาจะมีหัวนวดแบบไล่ระดับได้ถึง 20 หัวนวดด้วยกันเลยนะคะไม่ว่าจะปวดเมื่อยส่วนใดนะคะก็เอาอยู่แน่นอนค่ะและเขายังมีปุ่มฟังก์ชันให้เลือกใช้งาน
แนะนำให้เอาเจ้าหมอนนวดไฟฟ้า Romi รุ่นนี้ไปลองใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีอาการปวดเมื่อยแขนขานะคะ ข้อบ่าไหล่หลังนะคะ สามารถใช้เจ้าหมอนนวดไฟฟ้า Romi รุ่นนี้ได้เลยค่ะ น้องใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ
ถึง 6 ปุ่มด้วยกันนะคะ
มีปุ่มฟังก์ชันให้เลือกใช้งานถึง
จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะปุ่มปรับทิศทางการนวด
6 ปุ่มด้วยกันเลยค่ะ
ปุ่มปรับความแรงได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะคะ ปุ่มโหมดความร้อน ปุ่มประหยัดพลังงาน และปุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดการนวดค่ะ มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่ ปวดแขน ปวดขา ปวดออฟฟิศซินโดรม ปวดมือนะคะ แนะนำให้ใช้เจ้าหมอนนวดไฟฟ้า Romi รุ่นนี้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ทัก LINE @surgerycare หรือโทรสอบถามได้ที่ 097-447-5573 ได้เลยนะคะ